กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมทรายนะครับก็วันนี้นะครับมาเรามาอยู่กับปั้นอะไรดีประจำ patch พีชขาวกันนั่นเองนะครับผมหรือเอาง่ายก็คือศึกศาสตราวุธแห่งจอมทัพไร้เทียมทาน part ที่สองกันนั่นเองครับผมก็มาดูกันนะครับว่าพีชขาวหรือพีชที่ buff มาใหม่หรือไม่ก็สมบัติที่ buff มาน่าสนใจมากอย่างเมล็ดพืชเนี่ยจะจะเก่งขนาดไหนนะทุกคนอันนี้คือน่าสนใจจริงๆนะดูมีอะไรให้พูดมากกว่าไอ patch ก่อนเยอะเลย patch ก่อนมัน นั่นแหละเน้น legend นะครับเราเป็นสายฟรีเนาะก็มาดูกันดีกว่าครับไม่พูดพร่ำเพลงไปดูกันเลย เรามาอยู่กับคุกกี้หน้าปั้นกันนะครับก็แน่นอนนะครับอันดับหนึ่งของเราคงเส้นคงวามากนะครับเจ๊พยาวานของเรานั่นเองนะครับผมสมแล้วที่เป็นแม่รักของผมนะครับอืมคือแบบโอ้ยอยู่มานานพอสมควรแล้วนะอืมคือนานอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกคือปกติอะไรแต่เป็นอันดับหนึ่งมาขนาดนี้คือมันแบบอู้คงเส้นคงวาเยอะมากเลยนะเออความเก่งอะไรก็เก่งอย่างนั้นนะครับผมคือตัวใหม่ๆมาแทนแม่แกไม่ได้จริงๆนะก็นั่นแหละ power creep แม่แกแม่งสูงเกินจริงๆนะครับผม standard มันสูงมากนะเจคนนี้ ก็นั่นแหละนะครับหลาย patch แล้วนะครับเล่นเป็นผลัดหนึ่งง่ายเล่นดีเล่นแป๊บเดียวก็จบนะครับอืมผลัดสองก็เล่นได้เนาะแต่จะเป็นศูนย์ขวดเลือดอันนี้เฉพาะทางหน่อยก็รู้ๆกันนะครับผมก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะเนาะสมแล้วที่เป็นตัวอวยผมจริงๆนะครับก็นี่คือผลัดสองที่ใช้นะครับ สำหรับอันดับสองนี้ไม่น่าเชื่อมากนะครับน้องพีทนั่นเองนะครับผมคืออุ้ยคือตัวนี้เซอร์ไพรส์มากนะครับคือทุกอย่างมันสูงกว่าที่ผมคิดไว้มากนะครับคือตอนแรกผมตั้งแต่ตามที่บอกผมหวังแค่ว่าเออซันเออ Breakout เก่งก็พอละสนามแข่งไม่ต้องหรอกนะครับแต่ว่า โอ้โหสรุปคือมันเอาหมด Breakout โหดสนามแข่งโหดเล่นพันหนึ่งพันสองได้หมดเล่นพันหนึ่งได้ทั้งสามขวดเลือดสองสี่ขวดเลือดนะครับอืมไม่ใช่สองนะแล้วก็เล่นเป็นผัดสองในจังหวะหนึ่งขวดเลือดได้อีกนะครับโอ้โหคือบอกเลยนะว่าหลากหลายมากนะครับถึงแม้จะพูดตรงๆนะอันนี้คือต้องพูดก่อนว่าน้องอ่ะมีข้อเสียที่ใหญ่มากนะครับตรงที่ว่าเป็นตัวละครที่เล่นยากมากนะครับแล้วผัดสองก็คือเล่นได้แค่ด่านสามดาวเท่านั้นนะครับด่านสองดาวคือเล่นไม่ติดเล่นไม่ค่อยติดยกเว้น ไอ เอ็ม สองนะครับผมแต่ว่า ถ้าเกิดนับโดยรวมเนี่ยอุ้ยผมมองว่าเก่งมากนะจริงๆถ้าเราไม่นับแค่สนามแข่งเนี่ยนี่คือตัวละครที่น่าปั้นที่สุดแล้วนะอืมแต่ผมมองว่า เออเอาเรายึดตามสนามแข่งแล้วกันเนาะก็เป็นระดับสองครับทุกคนก็อ่านี่คือผลัดสองที่ใช้ครับจัดเลยนะตัวนี้น่าใช้มาก ก็อันดับสามนะครับแน่นอนเคฟสตรอเบอรี่นะครับผมบอกเลยนะว่าพีทคือเอาสกอร์ตัวนี้มากนะครับคือ คืออันเนี้ยมันเหมือนด้านตรงข้ามของไอ้เจ๊พยาวานนะเจ๊พยาวานคงเส้นคงวาอันนี้ก็คือเป็นไปตามอายุอ่ะนะครับอืมเขาพอมีตัวใหม่ๆมาอะไรงี้ก็ drop ลงเรื่อยๆเนาะแต่ผมก็ยังมองว่า คือผมมองว่าโดยรวมเนี่ยเอาตรงๆนะถ้านับแค่ในสนามแข่งอ่ะมันน่าเล่นกว่าพีทนะทุกคนอืมมันเป็นตัวละครที่ยังไงอ่ะเล่นง่ายมากนะครับแล้วแบบอารมณ์แบบเจ๊พยาวานอ่ะเล่นจบไวเล่นง่ายนะครับผมไม่เหมือนพีทนะพีทมันใช้ความสามารถในการเล่นสูงแล้วก็ อาร์ เอ็น จี ด้วยนะแต่ว่า อันนี้เรานับที่แต้มนะครับผมความสามารถมันแล้วแต่คนจริงๆเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะ drop ลงมาหน่อยแล้วกันแต่มองว่าถามว่าน่าปั้นไหมน่าปั้นมากนะครับยิ่งในฐานะผัดสองนี่คือยังอันดับหนึ่งอยู่นะในฐานะหนึ่งขวดเลือดนะครับยังให้ผมมองว่าปั้นเลยนะครับยังไม่เสียหายนะ ก็นี่คือรายชื่อผัดสองที่ใช้นะครับผม ก็มาสู่อันดับสี่นะครับก็คือพลัมนั่นเองนะครับผมก็พลัมแผ่นนี้นี่เอาตรงๆดูดีขึ้นเยอะนะครับการมาของพีชทำให้พลัมดูเล่นได้เยอะขึ้นมากนะครับจาก top แค่เด่นด่านเดียวแค่สองนะครับตอนนี้ก็เริ่มจะเห็นด่านหนึ่งด่านสามมาแล้วนะครับแต่ว่านั่นแหละเล่นได้แค่ด่านสามดาวนะครับผมแถมมันยังเล่นค่อนข้างจะ แอบเสียวแอบยากด้วยนะอันนี้คือผมก็ไม่พูดไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าผมก็เล่นแค่ด่านสองดาวไงไม่ได้ไป test นะครับเดี๋ยวอาสัญญาแล้วกันว่าแผ่นหน้าจะพยายามขึ้น legend ให้ได้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเออดูท่าด่านสามดาวน่าจะสำคัญต่อการรีวิวจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามนะเออ ก็นั่นแหละนะครับถึงแม้ว่าตัวมันจะค่อนข้างจะโอในตอนนี้ดีขึ้นก็จริงแต่ว่านั่นแหละมันก็ยังไม่ใช่ตัวที่คุ้มค่าที่จะปั้นนะครับเพราะว่าที่ลงมันก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ Breakout ก็ไม่เห็นจะเล่นผัดสองก็เล่นไม่ได้อะไรอย่างนี้ผมมองว่าเออ ถ้าได้จริงๆก็ได้แค่ผัดหนึ่งนะถ้าเอามาตรงๆไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะ ก็ผัดสองที่ใช้ก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนตัวผมไม่แนะนำให้เล่นนะตัวนี้ ก็มาสู่อันดับสุดท้ายนะครับผมตัวละครที่เรียกว่าแย่งหน้าที่ของนายเนตรไปโดยสมบูรณ์เลยโอ้โหน่าสงสารมากก็คือพีทขาวของเราเองนั่นเองครับผมตัวร้ายของเราเนาะร้ายแต่รักนะตัวนี้ก็ถ้าคู่ในฐานะพันหนึ่งเนี่ยมันเป็นรองพีทนะครับผมอืมจริงๆมันพอๆกับนายเนตรเลยนะครับความสามารถมันนะก็เลยได้มาอยู่แค่ที่ห้านะครับผมแต่ผมมองว่า ถ้าตรงๆเนี่ยมันน่าปั้นกว่าพีทเยอะไม่ใช่ดิ น่าปั้นกว่าพัมเยอะนะครับเออมันน่าปั้นกว่าพัมเยอะเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นอันดับหนึ่งของการเล่นผัดสองในฐานะสองขวดเลือดนะครับผมตอนนี้คือที่หนึ่งเลยนะครับเรียกว่ามึงขโมยนายเนตโดยโดยสมบูรณ์เลยอ่ะเออคือนายเนตน่าสงสารมากจริงนะครับแล้วก็ตัวนี้น่ะมันมีแววในการเล่น Breakout มากกว่าพัมเยอะด้วยนะครับเพราะว่าความสามารถอะไรมันก็ดีไงอืม ถือว่าไม่ได้สุดแต่ว่าน่าสนใจนะครับตัวนี้ก็นี่คือผัดสองที่ใช้นะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะ ต่อมานะครับน่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับสมบัติหน้าปั้นประจำแผ่นนี้เนาะ ก็นะครับสมบัติทำแต้มเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมโดยรวมผมได้ทำการปรับอะไรตามความเหมาะสมขึ้นมาหน่อยยัดตำราขึ้นมานะครับอย่างอื่นเหมือนเดิมเป๊ะนะครับแต่ว่า เอส เอ็ม ของเราอย่างสมบัติบ้ามาใหม่อย่างเมล็ดพืชเมล็ดพีชอะไรสักอย่างเนี่ยก็ เป็นสมบัติที่ผมดูนะอืมมันก็เป็นสมบัติที่ถ้านับแต้มมันโอเคนะครับผมมันกลางๆเลยนะแต่ว่า ส่วนตัวผมมองว่ายูทยังไม่ค่อยเยอะถ้าไม่ใช่พีชจริงๆอ่ะอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับแล้วก็ อีกอย่างที่สำคัญเลยเนี่ยคือผมมองว่า potential ในการเก่งมันน้อยมากนะครับเพราะว่า มันเป็นสมบัติที่เรียกว่ายังไงอ่ะมันเป็นสมบัติสายเสกตามเยลลี่ธรรมดานะครับซึ่งสมบัติสายเนี้ยข้อเสียเยอะมากนะครับคือ มันออกจากแอบจะเป็นสมบัติเฉพาะเลยนะอืมมันแบบ คือเหมือนแบบถ้าบางจุดมันไม่มีอะไรให้มันยึดไปเสกอะไรเงี้ยมันก็จะเสกไม่ได้มันก็จะอั้นอยู่อย่างนั้นไม่ได้ cooldown นะครับผมอีกอย่างก็คือ ถ้าเกิดเจอด่านที่ไม่เหมาะสมมันก็ไม่ได้เสกเลยนะครับแล้วก็อีกอีกอย่างเลยก็คือถ้าเกิดเราเจอจุดที่แบบเหมือน dev วางเยลลี่ให้เราแบบตั้งใจไม่ได้จะเก็บครบอะประมาณนั้นนะครับผมคือมันก็มีจุดที่แบบอ่าเยลลี่มันเยอะใช่ไหมเยอะแบบคือเขาไม่คิดว่าคุณจะเก็บครบแน่นอนนะครับแต่ว่า พีทมันดันเสกจุดนั้นพอดีมันก็ทำให้คุณพลาดเยลลี่ได้เยอะเหมือนกันนะครับส่วนตัวคือมันมองว่า ข้อเสียเยอะโอกาสพลาดคะแนนง่ายมากนะครับสมบัตินี้เพราะเลยก็เลยมองว่า potential มันน้อยเนาะแต่ว่าถ้าใช้กับพีทก็โอเคแหละนะครับแต่ว่า สมบัตินี้อาจจะดีนิดนึงสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเพราะว่ามันอยู่ในเนื้อเรื่องไงถ้าใครจำได้นะครับผมมันเป็นสมบัติฟรีนะเออเพราะฉะนั้นผมมองว่า อาสายฟรีเนี่ยไม่ใช่สายฟรีสายผู้เล่นใหม่เนี่ยเล่นตอนแรกๆดีเลยนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับสมบัตินะครับถือว่าอ่าโอเลยนะ ก็มาอยู่กับคุกกี้น่าสนใจนะครับผมก็เออมันไม่มีนะเออรอบนี้เพราะว่าผมผมพูดไปแล้วส่วนใหญ่นะครับมะนาวเปปเปอร์มินต์อะไรนี้น่าสนใจอยู่แล้วนะครับน้องบีรูทควรปั้นสำหรับผู้เล่นใหม่อยู่แล้วนะครับอืม แล้วก็ถ้าจะให้พูดเนี่ยก็คือพวกพีชพวกพีชขาวนั่นแหละที่สามารถเล่น Breakout ได้ดีมากแล้วก็พีชเนี่ยอนาคตไกลนะครับแต่ว่า มันมันหมดแล้วไงเออมันพูดไปแล้วนะครับมันติดอันดับอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นอ่าไม่มีแล้วกันนะครับรอบนี้
くるりん。
อ่าก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับปั้นอะไรดีประจำแผ่นนี้นะผมมองว่าผมก็ค่อนข้างจะตาม meta เหมือนเดิมนะครับแผ่นนี้แต่ว่ามีความไม่แน่ใจมากกว่าเดิมนิดนึงเนาะไอ้ด้านสมบัติอะไรงี้นะครับผมแต่ว่ามองว่าก็ accurate พอสมควรแหละนะครับแผ่นนี้ก็ มองว่าแผ่นนี้เนี่ยไม่ได้น่าผิดหวังเลยนะอืมพีทดูคือพีทขาวอะไม่เท่าไหร่แต่ว่าพีทเนี่ยคืออนาคตโคตรดีนะครับผมผมบอกเลยนะว่า ตัวนี้ Breakout เก่งแน่นอนนะครับแล้วสนามแข่งรอบหน้าก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะสูตรกับพีทไหมนะครับผมเพราะว่าถ้ามันสูตรกับพีทอ่ะมันจะไปได้ไกลกว่านี้มากในฐานะผัดหนึ่งผัดสองนะครับผมเออคือในตอนเนี้ยคือสนามแข่งมันแอบจะแกล้งพีทพอสมควรนะถ้าเอาตรงๆนะครับผมคือแต่ คือทำได้ขนาดนี้ทั้งที่ด่านไม่เข้ากับตัวเองอ่ะคุณคิดดูถ้าเกิดด่านมันแบบเปลี่ยนมารอบหน้าแล้วมันเข้ากว่านี้เออผมมองว่าอนาคตไกลมากแล้ว Breakout คือเก่งแน่นอนนะครับพีทนี่น่าสนใจกว่าพีทขาวเยอะเลยนะครับผมแต่ว่าพีทขาวลูกรักเรานะครับผม <laughs> ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ถือว่าคลิปนี้ทำเร็วมากนะครับผมถ้าเทียบกับปั้นไรดี patch อื่นเนาะพอดีว่าข้อมูลหาค่อนข้างจะเร็วนะครับ patch นี้ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ